แล้วการตั้งยอดของแต่ละแบบอะค่ะต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็นะคะเดี๋ยวสรุปกันอีกรอบนึงนะคะจากที่ตีเมื่อกี้เราจะมีตั้งยอดอ่อนนะคะตั้งยอดกลางแล้วก็ตั้งยอดแข็งนะคะการตั้งยอดอ่อนเราอาจจะตีเตรียมไว้สำหรับผสมทำเป็นมูสช็อกโกแลตมูสสตรอเบอรี่มูสนะคะส่วนตั้งยอดกลาง เราตีแล้วสามารถเอาไปผสมสีเพราะว่าการผสมสีเรามีการคนซ้ำนะคะทำให้ครีมมันจะแข็งขึ้นหรืออาจจะเอาไว้ตกแต่งเหมือนเป็นรูปหยดน้ำนะคะเนื้อครีมก็จะแบบตั้งยอดอ่อนได้สวยนะคะส่วนการตีที่แน่นและ firm ช่วงสุดท้ายนะคะตัวนี้เอาไว้ปาดตกแต่งเอาไว้ทำเครปหรือว่าเอาไว้แต่งเค้กโดยทั่วไปที่ทำเป็นเค้กชิ้นสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ ทีนี้นะคะบางครั้งเราอาจจะเจอปัญหาครีมที่เป็นฟองมันจะเกิดจากอาจจะเกิดจากการหนึ่งคือครีมความเย็นไม่ค่อยดีเรามาตีปุ๊บมันไม่ค่อยจับอากาศหรือการตีที่ไม่ถึงจุดที่เหมาะกับการใช้งานนะคะอย่างเช่นตีแค่พอตั้งยอดเหมือนมีการจับอากาศแต่เนื้อยังไม่ firm นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในกรณีที่เราตีไม่ขึ้นนะคะตีแล้วเหลวตัวนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะเราเก็บไว้แล้วค่อยทยอยแบ่งบางส่วนมาตีกับครีมตัวใหม่นะคะเพื่อให้มีการตั้งยอดที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ในกรณีนี้นะคะจะแนะนำเป็น2วิธีวิธีหนึ่งคือเอาส่วนที่เราตีไม่ขึ้นนะคะไปเก็บในแช่อาจจะแช่เย็นให้เย็นจัดๆหรือแช่แข็งได้สักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อยนำมากลับมาตีใหม่นะคะอีกส่วนหนึ่งถ้าเราคิดว่าเราตีใหม่แล้วอาจจะเนื้อไม่สวยหรือไม่พอใจอาจจะนะคะเราเอาตัวใหม่ที่เราจะใช้ตีเทในอ่างที่เราจะตีนะคะแล้วก็เอาส่วนที่ไม่ขึ้นนะคะแบ่งมาผสมนิดนึงนะคะ